โอ้โหสีสันสวยงามเข้มข้นเลยครับโอ้พิมมาก็มีด้วยเช้านี้
สวัสดีชาวโซเชียลหัวกลมชงกาแฟครับได้เวลากาแฟกันอีกแล้วครับหัวกลมชงกาแฟนะครับ สวัสดีเช้าวันอังคารครับ เช้านี้หัวกลมตื่นมาชงกาแฟณวังจุฬาเทพเมืองปทุมครับอากาศณวังจุฬาเทพเมืองปทุมเช้านี้ขัดสบายมากนะครับเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ย หัวกลมลงมามาสักหกโมงครึ่งก็มีฝนตกปรอยๆเป็นพรมๆเหมือนกับมีคนพรมน้ำมนต์ เทพพยดาฟ้าดินพรมน้ำมนต์ลงมาวันนี้อากาศเลยเย็นสบายเลยนะครับเปิดพัดลมหนึ่งตัวโอ้โหสบายนะครับ ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ลดลง เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่ออกไปทำงานนะครับวันนี้สบายๆกันครับโอเคเดี๋ยวเช้านี้เรายังอยู่กันที่ เครื่อง Coffee Maker นะครับของ World Tech นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะใช้กาแฟหอมฉุยในการชงกาแฟเครื่องตัวนี้ใช้งานมา อาทิตย์กว่าๆแล้วใช้ได้ดีครับราคาแค่พันนิดๆนะครับแล้วก็สามารถชงกาแฟรสชาติออกมาได้เข้มข้น สะใจเลยโอเคครับเดี๋ยววันนี้เราจะชงกาแฟแล้วเราจะเสิร์ฟด้วย กลีบส้มกันนะครับจะใช้กลีบส้มเป็นถ้วยในการชงกาแฟโอเคครับหัวกลมชงกาแฟเราไปชงกาแฟกันดีกว่าครับขั้นตอนแรกก็ต้องไปบดกาแฟกันก่อนสักครู่หนึ่งครับ ขั้นแรกก็ต้อง ชงกาแฟกันก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ หอมฉุย ผสมน้ำสักหน่อย ก็ นะครับ บดกาแฟครับ ต่อไปก็เอากระดาษกรองนะครับ โอเค ได้กาแฟแล้วนะครับ
แกรู้ว่าไอ้เพชรน่ะมันไม่ใช่คนนิสัยแบบนั้นนะนางสาย
โอเค จากนั้นก็เอา ก่อนมานะครับ โอเค เรียบร้อย อย่างนั้นเรียบร้อยนะครับใส่เข้าไปแล้ว ก็เปิดไฟครับ ไฟติดก็รอสองนาทีครับสักครู่นึงเอ๊กาแฟมาแล้วนะครับ โอ้โหสีสันสวยงาม เข้มข้นเลยครับโอ้ครีมมาก็มีด้วยเช้านี้ รอกาแฟกันสักครู่ครับโอเค พอกาแฟลงมานะครับได้ประมาณผมจะรออยู่ได้ประมาณให้มันมันประมาณสักสี่คัพก่อนผมก็จะ อ่า พุชมาชั่วคราวรอให้กาแฟมันคายอากาศออกมานะครับแล้วก็มันมีฟองฟอดที่เป็นครีมาที่เราต้องการออกมาด้วยส่วนเช้าเนี้ยเดี๋ยวผมจะ เสิร์ฟจอกแรกบน เปลือกส้มเลยจะได้กลิ่นหอมของเปลือกส้มด้วย โอเค ได้กาแฟแล้วนะครับ เสิร์ฟได้เลยครับ โหกาแฟหอมกรุ่น มีในกลีบส้มนะครับ ชุดนี้ผมจะแช่ไว้อย่างนี้สักแป๊บหนึ่งและเดี๋ยวเราค่อยมาทานชิมกาแฟกันว่า กาแฟหอมๆบนกลีบส้มรสชาติจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้ก็กลับไปที่เครื่องแล้วก็เอา ล็อตที่สองครับจะสังเกตโหกาแฟมันจะออกมา ด้วยความร้อนแรงเลยเพราะว่าแรงอัดมันจะเยอะมากตอนนี้มันจะมีแรงอัดเยอะนะครับแล้วก็ความเข้มข้นก็จะมี รอจนมัน แรงดันใกล้หมดคือน้ำเราใกล้หมดแล้วนะครับ จะได้ประมาณสักเกือบเกือบ ตัวที่จะเป็นสี่คัพอีกรอบหนึ่ง โอเค เรียบร้อยแล้วผมถึงจะ ติดเครื่องนะครับ โอเคหัวกลมชงกาแฟครับชงกาแฟณวังสุราเทพเมืองปทุม เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกาแฟกันพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับเจ๊กนะครับสวัสดีครับ โอเคได้เวลาชิมกาแฟกันนะครับเช้านี้ผมเสิร์ฟกาแฟอยู่ในจอกของเปลือกส้มนะครับ โห หอมฉุย รสชาติไม่มีผล แต่ได้ความสวยงามของเปลือกส้มในการเสิร์ฟกาแฟ ได้ความหอมของของเปลือกส้มขึ้นมาด้วยนะครับแต่รสชาติเนี่ยก็ยังขมไปปลายมีความหวานไม่ติดเปรี้ยวกาแฟในอุดมคติของหัวกลมครับ สดชื่นยามเช้าครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่เก๊กนะครับ